แล้วพาหัวมาครับ
เจ้านี่มาเรียนลีก
ครับเดี๋ยวแอดไลน์เข้ามา
เองตาผักบุ้งลูกเขาเล่นดีเขาแล้วก็สมชื่อว่าเชียนเด้อ
จ้าแม่นอีหลีค่ะ
ครับ
มาเปิดกระใส่อีนั่งกองกอง
ถูกอยากไว้ละปู่เอ้ยเดี๋ยวได้มาหาปู่นี่
ให้เขามาให้เขาหรือสักคนจะเฝ้าแล้วว่ากูดูเด้อ
จ้า
แล้วพาหัวมาครับ
เจ้านี่มาเรียนลีก
ครับเดี๋ยว add ไลน์เข้ามา
เองตาผักบุ้งลูกเขาเล่นดีเขาแล้วก็สมชื่อว่าเชียนเด้อ
จ้าแม่นอีหลีค่ะ
ครับ
มาเปิดกระใส่อีนั่งกองกอง
ถูกอยากไว้ละปู่เอ้ยเดี๋ยวได้มาหาปู่นี่
ให้เขามาให้เขาหรือสักคนจะเฝ้าแล้วว่ากูดูเด้อ
จ้า
เออมาหาว่ากูดูเด้อ
ตะกี้ก็ยังสั่นละปู
อืมแม่นี่ละปู่เป็นหนี้เนาะ
อืมรบหน้ารบหลังงวดนี้บ่ต้องรบ
จ้า
แล้วลูกเด้อ
จ้า
ถามว่าคือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานได้อยู่แล้วลูกเด้อ
จ้า
อีนั่งเชียนให้มาถมคือเด้อ
จ้า จ้า
แล้วไปหารบหนึ่งรบสิบบัตร
จ้า
ผู้ใดงางมางางไทยเลยบัดคือปึ๊บคือปึ๊บอืมอีพ่อให้กูมาใช้หนึ่งละสิบเก้าบาท
สา ธุ จ้า
อืม
ผู้ใดอยากได้มาเอาสิบเก้าบาทอืมจ่ายเรื่อยกูจ่ายหมดอืมกูเป็นหนี้ใครกูจ่ายหมดเนาะ
จ้า
เออนี่แหละพ่อจะให้ไปต่อขึ้นต่อห้อนแล้วลูกเด้อ
จ้า
คนละสิบเก้าสิบเก้าสามารถไปกลับได้ แต่ว่าอย่าลืมไปร่างรถเด้อบาทนี่อืม
ไปล้างรถ
เมื่อบ้านมาไปร่างรถก่อนแล้วเด้อลูกเด้อ
เลขหยังก็บ่แม่นไง
บ่มีเงินอีกเด้อบาทบ่มีเงินร่างรถอีกเด้อบาท
บ่มีเงินไปล้างบ่มีแนวล้าง
ทะเบียนรถบ่ทะเบียนรถเจ้า
เงินไปล้างอีกแล้วจ้ะ
เออ
เพิ่นถาม
ทะเบียนรถอิหยังครับ
เอาจังคือเอาจังคือ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ไปร่างรถสิบหกบาท
แปด แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
บักเขียเอง
ครับปู่
สีเออ
พ่อคือให้เองสิบหกบาทไปร่างรถ
แปดเจ็ด
นี่แหละนะไฟดำๆน่ะ
แต่ที่นี่นะที่ผมก็ลืมเหมือนกัน
ให้ว่าไปร่างรถสิบหกบาทพักกันได้เงินบ่เลย
เราไปให้เด้โทษน้ำอยู่บ่มีผู้นำมา
ไปไปล้างรถสิบหกบาทจ้ะ
ไปล้างรถสิบหกบาท
แต่ว่าตอนไปเติมน้ำมันให้คลิปเก่าตอนไปร่างให้คลิปหก
อ
เออื
ม
เข้าใจโอเค
ครับผม
จ้า
ครับ
โอ๊ยปูลูกลืมถามลูกสาวว่าสิไปเฮ็ดงานทางไกลเป็นตาได้ไปบ่ปู
หามีค่ารถกับหอดอยู่ได้ละอืม
เออเออ
มาขอน้ำปูนี่ล่ะค่ารถก็ได้
ลูกสาวที่ไปทำงานทางไก่ลูกสาวอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศแม่ปูคือบ่ซื้อ
ชื่อว่าจังไหนล่ะลูก
ห้าสองแปดเจ็ด
กะนกแสนแก้วเกิดพร้อมเสียเอกนี่ล่ะปู
ชื่อว่ากระหนกหยัง
แปดสองแปดเจ็ด
ห้าห้าสองแปดเจ็ด
กะนกแสนแก้วจ้า
โอ้หาสองแปดเจ็ด
ชื่อนางกระหนกนามสกุลแสงแก้วอืมกระหนก
แสนแก้วเกิดพร้อมเสียเอกนี่ล่ะปู
เออไปได้ได้ไปได้ไปได้
เกิดลมเสก
ไปได้อยู่แม่นบ่
ไป ได้นะลูกนะ
เบิ่งอันเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่เด้อปู่เอ้ยไปหางานอยู่ทาง
สาธุ
เอออธิษฐานคือขันตัวคือไปกระแจ้งขันขันตัวเบ้าไปขันตัวอะไรมารับมาดีแล้วลูกเด้อได้หรือหรอก
ไกลพุ่น ลูกหลานไปทำงานอยู่ทางไกลเมืองนอกเมืองนาให้ปู่ปกปักปกรักษาลูกหลานได้เด้อปู่เอ้ย
เออเอาเอาพอสิซอยปกปักรักสงรักษา
สาธุลูกหลานได้กลับมาอีก
อันหลานน้อยอยู่ในรถก็มีมาแต่ว่าแม่เขาไปเฮ็ดงานบ่มีผู้หาให้กิน
เอองาก
งวดสิมาได้
ให้อยากยาก
แล้วนะลูกเนาะ
ต้นมะขามใหญ่ๆมาเด้อปู่
หลายปู่เอ้ยเลยมาเพิ่งปู่นี่ล่ะ
มือใจแนวงากงากเนาะนั่นน่ะเขาก็งั้นว่าอันนี้จังว่าเครื่องมันทักขานว่าจังเครื่องอันนี้จังว่าเครื่องแค่เปิดปืนดูว่าชอบ
จ้า จ้า
มาเปิดจังคืออืม โอ้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะลูกหลานก็ได้ไม่จะแนวหนักหนักค่าข้ออยู่
หลายอย่างปู่เอ้ย ยากเบิดซุแนวว่าซั่นสิมาไหว้ปู่ติปู่
เออสิได้มาอีกคือเก่านั่นล่ะ
คิดฮอดปู่เนาะ
สาธุลูกหลานได้
จ้า
ยากปานใด
ขึ้นมาแน่
มีน้ำมันลูกหลานก็มาคือเก่าล่ะ
ก็สิได้มาหาพ่อ เออบักหลาจะลืมเด้อไปร่างรถแล้วลูกเด้อ
ครับ
เมื่อบานพ่อให้ถึงหกบาทนะ
ครับ
ให้ค่าไปร่างรถถึงหก
ครับไปล้างรถ
เออเติมน้ำมันถึงเก้าถามว่าเด็กถึงพ่อบ่ให้เด้อเติมน้ำมัน
กองก้อย กองก้อย
ครับ
ซื้อตัวใดไว้แล้ว
ถือว่าพิเศษเด้ง
จ้า
เน้นตัวใด
พ่อให้พิเศษเด้งอืมให้ไปร่างรถสิบหก
จ้า สาธุ
ในห้องเรียนเนี่ย
ปกติผู้ใดมาพ่อให้สิบเก้าเมื่อ
ต้องถามท่านปูก่อน จ้ะ
มือพวกนี้ละมาได้สิบหกนะได้สิบหกย้อนหยังขั้นพ่อบ่ให้ก็รีบตูดเนาะรถมันจะขีดตกเนาะลูกเนาะ
จ้า จ้า
จ้า
บ่มีเงินสิไปร่างรถพ่อก็เลยให้สิบหกสิบหก
สาธุ
สิบหก
สิได้ล้างอยู่ปู่เอ้ย
ให้มันได้แล้วลูกเด้อ
สาธุได้กลับ
ครับ
ร่างแล้วเอามาให้
มาหา
เด้อปู่
พอเบิ่งแล้วเด้อว่างวดสิมานี่มันสิ
เด็ก
ครับ
เหลี่ยมปานใด
ว่า
เจ๊ใช้ตุ่มบักขามมาบาดนี้เฮ็ด
อืม
สาธุให้ได้เฮ็ดแหน่เด้อปู่เอ้ยอยากเฮ็ดคือเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดก็ได้อยากเฮ็ด
เอิงเงิงเอิงเงิงมา โอ้ยพองวดนี่บ่ได้หลายดอกอืมได้หาร้านหนึงผัดสิว่าได้บาท
สาธุ
ปูลูกว่าท่านมีหยังจักแนวเด้ให้ลูกมีคือนั่งกองกอยในเด้อเดี๋ยวมี
สาธุ
เออค่อยไปค่อยไปนั่นละ
รถมีถือ มีรถมีมีมา
จากนั้นคือนักกองกอยมือเจ้าจักรยานห่าง
มีสร้างขี่มา
จ้าปูแม่นจ้ะ
จักรยานห่างลูกกับว่าท่านมีดิปู
อืม
เออบัดนี้ละบัดคือได้แล้วนะให้คือเก้าบาทก็งั้นว่า
สาธุ นี่
สิบเก้าบาท
ไปต่อตื่นต่อมือแล้วลูกเด้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่า
นี่เหล็กอันกำทำอยู่นะ สาธุ
ปู่
หมดแล้วใช่ไหม
อันหลานน้อยฝันจักสิแม่นฝันแม่นเจี๊ยบหรือแม่นนอนเจี๊ยบไปโบกมือหนึงหลังตอตองวดเพิ่นฝันว่าปู่ไปไหว้ปู่แต่ว่าบัดนี้ปู่ผู้ขาวขาวใหญ่ๆสูงๆมันสิแม่นบ่บุ
นี่อยู่นี่บ่เหี เห็นตีทะเบียนรถเจ้า
ลูกหลานฝันเด้
มันติดเครื่องแล้ว
อ๋อมันกับแม่นั่นละ
ตองวด บัดนี้หลานน้อยนำเฮียนเอากำลังกินนมอยู่ผันไห้ตกที่นอนบัดนี้เลยได้บ่ได้ฝันต่อ
มันเป็นยังถือว่าแม่ เออมันตื่นพอเนาะ
รอๆเหรอแม่
จ้า
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวอ้าความเบ้าเปิด
ตกที่นอนนี้แต่เสียงห้อง
มันเองอย่างมาพูดไงเถอะว่าค่ะอืม
แม่นอยู่
งั้นว่าว่าเป็นแต่เห็นพอความรอนะ
อืมแม่นอยู่ดอกพ่ออีหลีล่ะปู่ผู้ใหญ่ใหญ่สูงๆขาวๆ
ขั้นเห็นพอแล้วความรอสิสลายเลยว่ามันธรรมดาเลยผู้เห็นกระใจสลายคือกัน
ปู่ก็รอ อืมปู่ก็รออีหลีนั่นล่ะ
เออเห็นแล้วโอ้หัวใจจะวายว่าค่ะรอหลายนะละ
นี่ล่ะเลยคิดฮอดปู่หลายเลยอยากมานี่ล่ะ
ว่ามันธรรมดาเด้อข้างในถึงพอ
ลูกคนได้เห็นอยู่ปู
อืม
อยากเห็นเถอะนะ
อืม
เราเนี่ยอืม
เห็นแต่ทางหลังไหมปู่
เห็นแล้วมันคือเท่นะ
จ้าอยากเห็นทาง
ปูลูกได้บักลำไยมาตอนมาฝากกับนอคาสันให้พ่อลูก
อยากเห็นทางหน้าจ้ะปู่
บ้า
ดีใจแน่เด้อ
ว่าเอาคืนทันแล้วจังถือได้สารอืมหันอยู่ในกระตาบ่ได้กิน
นางกองก้อยให้ ให้นางกองก้อยเอาคืนให้ก็ได้ดอกปู
ขันว่านอกคานี่ขั้นบ่ลวกก็กินบ่ได้นะ
ได้เวลา นอคาก็บ่ได้ปอกความที่ปูยากหลาย
ขั้นเอาไว้ในตาพอบ่ไปโคนกินนะ
ให้นางน้อยปอกลวกให้กินแล้วปูเฮ็ดสัน
เออขั้นอยากให้กินก็ลวกมาบักร่ำได้ขั้นอยากให้กินก็เอาออกจากถุงขั้นเอาไว้ในถุงพอจังไรก็บ่ไปชอบกินแล้วลูกเออ
ยากเรียนปันหมากไม่เห็นหลายพอนะ จ้า ลูกจะเอาออกให้นางกองก้อยแต้งขึ้นให้ดอกจ้า
พอ เนื้อคือกันเออขั้นบ่เอาออกจากตู้เย็นพ่อก็บ่กินนะต้องเอามาว่างแล้วพอจังได้กินนะอืมบักทุเรียนคือกันนะ
บ่ปอกก็บ่ได้กิน
หันว่าปอกก็บ่ได้กินแล้วปู่
เออเอามาเป็นหน่วยให้จังได้กะกัดบ่เข้าบักทุเรียนนั่นน่ะขั้นบ่ปอกว่างไว้นะอืมขั้นว่างไว้ได้กินแล้วนะอืมมาเปิดจังซั่น
เดี๋ยวลูกที่ไปปอกให้จ้ะปู่
เออ บูชาแล้วเด้อ
บูชาน้ำบักเผา
บูชาแล้วอืม
บ่ต้องว่าลูกว่าแต่ได้กินนั่นล่ะปู่
อืมคันบ่ถือกินก็คือสิบ่ได้กินดอกเด้ออืม
มือได้กับหัวตั้งแต่ขวนบูชาน้ำบักเผา
อืมเอาไปจังซั่นล่ะผู้ใดก็ได้เนาะอืมเอาหมดแล้วแม่นบ่
ปู
จ้า
ลูก
ตบหัวให้ลูกให้หลานได้ปูอยู่ดีมีแห้งนะปูเอ้ย
อืมเอา เอาให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา
โอ้ย อันวัดเอาน้ำให้ปู่เฮ็ดน้ำมนต์จะขวดแหน่ แม่น้องแม่นเลี้ยงยา
เ
เจริญ
ยาก
ออปูเอ้ย
เจริญ
ปู่เฮ็ดน้ำมนต์ให้ลูกจะขวดแหน่เด้
อืม
อเป็นหยังอยู่ในร่างกายให้ช่วงให้เศร้าให้ได้เที่ยวมาหาปู่
เออเปิดฝานะ ข้าคือให้เฮ็ดน้ำมนต์น่ะก็เปิดฝามา มันเป่าบ่เขาอืมอันใดก็มึงจะแล้วได้บอกมึง
ลูกหลานบ่ฮู้จักนะปู่
เอาพอกินเขาว่าใส่ฝาก็บ่เปิดให้ละเอียดอีนั่งนั่งมาเฮ็ดไปทั่วเธอเลยฮะเอาพอกินน้ำมาสั่นตั้งเธอเด้อเด้อโอ้ยฝาก็บ่เปิด
นี่ล่ะโอ้ยมีความสุขหลายกันเบิ่งปู่นี่
หาลังมือกินเอี่ยมแล้วได้บาด
อันบ่ได้เบิ่งปูกับอันที่เลียดเด้
กูสิได้กินน้ำบ่เนาะว่าแต่เขาเรียกว่าต่ำขวบ
มื้อใดบ่ได้เบิ่งปู่ล่ะเป็น
ต่ำบ่ขวบก็บ่ได้กินได้น้ำก็ได้
ความ มีความสุขหลาย
ขี้ร้ายคือหยัง
ลืมหนี้ลืมสินย้อน
โอ้เด็กน้อยมื้อนี้มันหาผ้าขาวแนวนะ
ลูกหลานว่าเปิดรถขับไปเอง
มันตั้งใจหาหื้อตาร้อยขึ้นไปเนาะน้ำกูสิได้กินบ่เนาะเปิดบ่เนาะฝา
ว่าเปิดรถขับเอาเอง
เออ
อืมเปิ้งพูดมากูแค้นเขากูตายไปนี่เอากำปั้นทุบหลังให้
เอาเปิดให้ครับ ให้ร้านหน่อย ปันทุกหลัง
โอ้มาเป็นจังซั่นเนาะ
เครื่องทอง
อืมนะโมพุทธายะนะมะพะสัพพะกัสสะมหากระอุอังเอหิพิสุทานังนิธิตังปฏิกปะทารุนโมทัญญะปุติโหมะกับปะยะระเวยะปุริรันโตน้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำทับทิพย์กินแล้วเก็บหัวปวดท้องอืมกินแล้วก็ให้ช่วงให้เช่าขั้นถือเรียกว่าถือกินแล้วก็ถือเรียกแล้วลูกเด้อ
อ่าสวยหมดนี่หมดสินเด้
สา
อปู่เอ้ยได้เที่ยวมารับ
ธุ
นี่ละกูมักต่อทุกทางนี่ละกู
ใช้ปู่ตา
ไปเดี๋ยวมาอีกเด้อปูเอ้ย
สิได้กินน้ำมันต์มากูสิถือเลขนี่ละมาคักมาแน เออ บักข้าวก็คือให้กินรู้แต่ว่าบ่ท่านปอกว่าท่านค่าเคี่ยอยู่กับมือ
เอาข้าวถวายปู่ติ
เอาว่าบักกล้วยคือกันนะอืมบักกล้วยกับข้าอยู่หวีอยู่เขี้ยมัดใช้เขาไว้พร้อมเลยคิดไปกินมองจังไหนขอถาม
สุก สุกแล้วก็เด็ดกินติปู่
ว่าเป็นจังสารเนาะถ้ามันเอามาให้ปูไว้ค่ะมัดไว้ได้เฉาหลังให้อะไรคือกินเรื่องก็ก็พิจารณาดูวันเด้ออืมหาบ้าบักข้าวกับบ๊อบปอกก็คือแล้วบ่ก่อหายใจพ่อถือผ่าไปฟัน
รอบหน้าต้องแถมผ้านะบ่ปู่
หันย่างไปก็คือตื่นเหมือนบ้านเหมือนเมืองอีกก็คือตายเหมือนบ้านโอ้ยมันหนักมาข้าเอาหายมือถูกมือหลักมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
มาฟังปู่เว้าบัดได้หัวเด้อเนาะ
ทางมือดีได้เจริญเจริญทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆอย่าลืมไปร่างรถทิพย์หัวเด้อ
จ้า
หาเจริญ
สา
สาธุสาธุ
ธุ